สิ่งสำคัญที่ไม่ควรละเลยในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 แบบเนี้ยคือการออกกำลังกายครับ เนื่องจากการออกกำลังกายสามารถเพิ่มภูมิต้านทาน และลดความเสี่ยงในการเกิดโรคต่างๆ ผ่อนคลายด้วยแพลตฟอร์มก้าวท้าใจ แต่ก่อนจะไปที่แพลตฟอร์ม แล้วโครงการก้าวท้าใจคืออะไร
โครงการที่กระทรวงสาธารณสุขกรมอนามัยได้ให้ความสำคัญเพราะทุกคนไม่ว่าจะเป็นวัยไหน ก็สามารถออกกำลังกายเพื่อให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง มีสุขภาพที่ดี สามารถต่อสู้กับทุกโรคที่เกิดขึ้นกับเราได้ ด้วยโครงการก้าวท้าใจ
ก้าวท้าใจซีซั่น4มีความแปลกใหม่อะไรเพิ่มมากขึ้นครับ
ทำโครงการก้าวท้าใจมาแล้ว 3 ซีซั่นครับ ซึ่งได้รับการตอบรับและความร่วมมือจากประชาชนเป็นอย่างดี วันนี้เราจะนำเสนอก้าวท้าใจซีซั่น4ครับ ภายใต้แคมเปญก้าวท้าใจซีซั่น4วิถีถัดไป พิชิต 100 วัน 100 แต้มสุขภาพ ที่จะเพิ่มภารกิจให้ออกกำลังกายเป็นเรื่องที่สนุก มีการสะสมเหรียญและเป็นรูปแบบเกมเพื่อกระตุ้นให้กับเด็กๆ มาร่วมออกกำลังกายกับกรมอนามัย ภายใต้รางวัลมากกว่า 5,000 รางวัล
สุดท้ายนี้ท่านมีอะไรอยากบอกกับทุกคนไหมครับ
ก้าวท้าใจซีซั่น4เป็นโครงการที่เปิดโอกาสให้คนที่ยังไม่เคยออกกำลังกาย หรือคนที่ออกกำลังกายเป็นประจำอยู่แล้ว ร่วมส่งเสริมกิจกรรมทางกายที่มีความตื่นเต้น สนุกและท้าทายสุขภาพที่ดี ต้อนรับก้าวท้าใจซีซั่น4วิถีถัดไป
ท้าใจซีซั่น4วิถีถัดไป พิชิต 100 วัน 100 แต้มสุขภาพ เพื่อสุขภาพที่แข็งแรง พร้อมความสนุกในการสะสมแต้มสุขภาพ
และสำคัญที่สุดมีของรางวัลให้กับทุกคนด้วยครับ